ครับผมต้าประกันภัยนะครับ หลายครั้งมากที่มีคนเข้ามาทักหาผมว่าน้องต้าช่วยแนะนำบริษัทประกันที่ซ่อมเร็วๆหน่อยได้ไหมเวลาเกิดเหตุเอารถเข้าไปที่อู่สามารถซ่อมได้เลย ไม่ต้องไปตามว่าเมื่อไหร่อนุมัติซ่อมอะไรมาถึงหรือยัง ผมก็เลยฟังผมเข้าใจพี่เขานะ ผมก็เลยว่าพี่ก่อนอื่นนะครับพี่ทุกบริษัท ประกันภัยเขาจะไม่มีอู่เป็นของตัวเอง ส่วนมากที่มีก็จะเป็นอู่ในคู่สัญญา เป็นอู่ที่สัญญาทำงานกับประกันภัยมิฉะนั้นแถวบ้านพี่เนี่ยมีอู่ที่เขาทำงานประกันภัยไหมอู่ที่เขามีคุณภาพงานซ่อมที่โอเค หรือถามจากเพื่อนๆของพี่ก็ได้ ถ้าสมมติว่าพี่เห็นอู่นี้แล้วโอเค อู่นี้ทำงานดีคุณภาพดี พี่ยกหูโทรหาอู่เขาเลยหาว่าเฮียพอดีเพื่อนผมแนะนำว่าอู่ของเฮียเนี่ยซ่อมดีคุณภาพดี อยากจะรู้ว่าของเฮียรับงานบริษัทประกันภัยอะไรบ้าง และถามเพิ่มอีกนิดนึงของเฮียเชียร์บริษัทใดเป็นพิเศษเฮียเพราะว่าทุกอู่นะครับเขาก็จะมีบริษัทที่เขาทำงานง่ายทำงานสะดวกทำงานแบบถ้าเขาเชียร์ได้เขาอยากให้เชียร์ทำบริษัทเนี้ยเราก็จะได้มาประกอบการตัดสินใจในการซื้อประกันของเรานะครับเพราะบางทีเบี้ยประกันที่มันอาจจะถูกหรือบางบริษัทอาจจะไม่ได้คอนแทคกับอู่ที่เรา มีความคาดหวังที่จะเอาเข้าไปจัดซ่อมที่นั่นนะครับยังไงองค์ประกอบตัวนี้ครับ เรื่องอู่ซ่อมก็เป็นสำคัญในการเลือกซื้อประกันภัยฝากไว้ด้วยนะครับจากต้าประกันภัยสวัสดีครับ